สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์และช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจนะคะอ่ะวันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางตัวเลขมาฝากนะคะ อันนี้นั้นมันจะเป็นข้อมูลจาก เพื่อนๆนะคะที่อยู่ทางบ้านนะคะเขาอ่า อยากนะคะอยากให้จ๋าแชร์แบบว่า แชร์ข้อมูลเพื่อแบ่งปันโชคกันนะคะ ประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นเลขไหนนะคะ ก็บางครั้งอ่ะมันมันจะเป็นเรื่องเหลือเชื่อนิดนึงนะคะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ส่วนตัวจ๋านะคะ อยากฝากเพื่อนๆนะคะว่าอ่าให้เสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ลุ้นหลายรางวัลเนาะแล้วก็ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ อ่ะมาฟังกันนะคะ วันนี้มันจะเป็นเลขที่จ๋ามาเล่านั่นก็คือผีตานีฝันเห็นผีตานีมาบอกหวย แล้วก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับว่า อ่า น้องที่อยู่อ่าโรงเรียนนะคะบังเอิญว่านะคะมันเป็นความบังเอิญเนาะแล้วจ๋าก็เลยเอ่อเห็นพี่เขามาอ่าแชร์ข้อมูลนะคะให้ฟังแล้วก็เลยเอ่อเอามาฝากเพื่อนๆดีกว่าเผื่อว่าเพื่อนๆจะมีโชคเนาะ มันก็เป็นแค่ความฝันนะคะเพื่อนๆก็ลองดูนะลองเอาไปลุ้นโชคกันดูนะคะเผื่อว่าจะมีโชคเอามาดูกันนะคะ อ่าเขาบอกนะคะว่า อืม เอาเอาชุดนี้ก่อนดีกว่าชุดนี้เขาบอกว่าเขาฝันตอนวันศุกร์นะคะวันศุกร์อ่าฝันเห็นเลขตามนี้นะคะอ่าเลขที่เขาเห็นนะตัวแรกเขาเห็น เขาจะเห็นตัวนี้ อันนี้ตัวเลขตามความฝันที่เขาเห็น ส่วนตัวที่สอง อ่ะประมาณนี้ดีกว่า อ่ะเขาเห็นแบบนี้เป็นสีแดงด้วยนะคะอันนี้เป็นเป็นฝันที่เขาบอกว่าเขาเห็นเป็นตัวเลขสีแดงเฉยๆนะอ่าจ๋าก็เลย เห็นแล้วเห็นมันเด่นน่ะเห็นมันเด่นจ๋าก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆก่อนดีกว่านะคะก็เลยเออเผื่อเพื่อนๆจะไปหาซื้อลอตเตอรี่แต่ว่างวดนี้ ท่านไหนเขาก็บอกว่า เด่นห้านะคะเด่นห้ามากจ๋าก็ไม่แน่ใจว่าจะเด่นห้า ห้าบนหรือห้าล่างประมาณนี้เนาะก็เพื่อนๆก็ชอบอ่ะ ก็เอาไปลุ้นโชคกันดูนะคะแต่ มันมันแบบว่า เด่นมาห้าส่วนมากว่าที่จ๋าเห็นมาเขาจะให้ห้าเจ็ดเนาะแต่จ๋าก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ต้องรอดูตอนอ่าใกล้ๆวันก่อนนะเดี๋ยวจ๋ารวบรวมข้อมูลดูก่อนนิดนึงนะคะ อ่ะต่อมาที่จ๋าบอกไว้เนาะว่า อ่า มันมันมันเป็นเรื่องราวที่เขาส่งมาจากทางบ้านนะคะคือส่งมาส่วนตัวนะคะอ่าพี่เขาก็บอกไว้นะคะว่าอ่า เขาอะขายของในโรงเรียนนะคะ อันนี้ไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะ คือว่ายังไม่ได้ขออนุญาตเลยนะคะ คือว่าพี่เขาขายของอยู่ในโรงเรียน อ่า โรงเรียนมันก็จะมีพวก เอ่อ ประมาณว่าเด็กอนุบาลอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ก็มี อ่า น้องนะคะ เขา เขาซื้อไอติม ก็คือเด็กอะเขามาซื้อไอติมไปกิน แต่พอแกะออกเนาะ เพื่อนเขาเห็นว่ามันมีเลขอยู่ อยู่ตรง อ่า ที่ไอติมอะ เห็นเป็นแปดหนึ่งนะคะ อันเนี้ย เขาบอกว่าเขาเห็นเป็นแปดหนึ่ง แล้วคราวเนี้ย อ่า เขาก็เอามาให้พี่ พี่คนที่ขายของอ่ะดูนะคะ อ่า มันก็ผ่านไปนะคะ แล้วก็จะไม่ ไม่อะไรมากนะคะ ประมาณนั้น แล้วพอนะคะ หลังจากนั้นอ่ะนะคะ คนเดิมอ่ะ เด็กคนเดิมเนาะ เขาก็ เอาอีกนะคะ เขาก็มาเล่าให้ฟังเนาะ คนที่เห็นเลขบนไอติมอ่ะ เขาก็มาบอกว่าเมื่อคืนนะคะ เขาฝันว่านะคะ อ่า เขาฝันว่าเห็นพระนะคะ แปดองค์ แม่ชีหนึ่งคนนะคะ แม่ชีบอกเด็กอ่ะ บอกน้องคนนั้นนะคะ ในฝันเนาะ แม่ชีบอกว่าซื้อไว้นะ แปดหนึ่งนะคะ แค่นี้แหละ อ่า น้องเขาก็มาเล่าให้ฟังนะคะ พี่เขาก็ เออ มัน มันก็ฝันแบบว่าเด็กเนาะ เออ มันจะฝันแบบนั้นยังไง อะไรประมาณนี้เนาะ เด็กอ่ะเขาก็มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร มันยังไม่ ไม่มีจิตที่แบบว่า วุ่นวายอะไรประมาณนี้นะ จ๋าก็เลย เออ น่า น่าจะเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ จ๋าก็เลยว่า อ่า เอามาฝากเพื่อนๆก่อน ซึ่งนะคะ อ่า ฝันแบบนี้อ่ะ ถ้าเด็ก อย่าง อย่างสมมติว่าถ้าเด็กนอนละเมออ่ะ มัน มันจะแม่น จะให้โชคนะคะ ดังนั้นจ๋าก็เลย เออ เอามาฝากเพื่อนๆไว้ติดไว้เนาะ แค่ แค่เลขหางเดียวเองนะคะ เอาไว้ลุ้นลอตเตอรี่นะคะ เผื่อว่ามันจะมีโชคมาล่างประมาณนี้ แต่ว่าส่วนมากว่าถ้าฝันเห็นพระ พระส่วนมากก็จะเป็นแปดอยู่แล้วนะคะ แล้วแม่ชี แม่ชีหนึ่งคนนะคะ แล้วแถมว่าแม่ชีก็ยังมาบอกเด็กไว้ว่าอย่าลืมนะคะ ติดแปดหนึ่งไว้ เออ มันก็ เป็นเลขที่แบบน่าลุ้นนะคะ แปด แปดจะมาหรือเปล่านะคะ อ่ะ รอลุ้นดู แล้วคราวเนี้ย อ่ะ วันนี้นะคะจ๋าก็อยากฝากเพื่อนๆไว้นะคะ ใครที่เป็นแฟน แฟน แฟนคลับของจ๋าเนาะ ทางช่อง YouTube นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดเข้าไปที่แฟนเพจนะคะ ของจ๋าด้วยนะคะ นั่นก็คือจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจนะคะ ก็จะเห็นภาพพื้นหลังเป็นรูปป่าข้าวแล้วก็น้องหมานะคะ อันนี้เป็นเพจจริงนะคะ ที่จ๋าสร้างขึ้นไม่นานนะคะ สร้างขึ้นประมาณ อ่า หนึ่งไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เลยนะคะ ก็อยากฝากเพื่อนๆไว้เนาะ เดี๋ยวจ๋าจะมีมะขามแช่อิ่มแซ่บๆนะคะ เอาไว้ให้เพื่อนๆชิมในราคาถูกๆด้วยนะคะ ก็ลองกดเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวต้องรอมะขามฝักใหญ่ก่อน อ่ะ แล้วคราวนี้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งฝันนะคะ มันจะมาทำนองเดียวกัน เป็น เป็นเลขคล้ายๆกันนะคะ อ่ะ ซึ่งเขาบอกว่าฝันตอนประมาณตีสามตีสี่นะคะ ฝันว่านางตานีมาบอกหวยนะคะ นางตานีมาบอกหวยเนาะ อ่ะ นางตานีมาบอกเลขนะคะ ศูนย์แปดสอง กับ หนึ่งแปด สอง ศูนย์แปดสอง กับหนึ่งแปดสองมันเป็นเลขสามตัวนะเพื่อนๆก็ตัดเล่นสองตัวด้วยนะคะแปดสอง แปดหนึ่ง แปดศูนย์นะคะเออแต่ว่าจ๋าจ๋าก็คิดนะว่า อ่าถ้าผีมาบอกโหนคนบอกขึ้น อ่ะ ผีบอกโหนคนบอกขึ้นผีบอกโหนโหนลงนะคะคนบอกขึ้นก็คือขยับขึ้นหนึ่งแต้มอ่ะจ๋าก็ไม่แน่ใจนะคะถ้าผีบอกโหนอันเนี้ยเป็นผีนะคะบอกโหนให้ลดลงหนึ่งแต้มก็ถ้าถ้าผีบอกศูนย์แปดสองก็เป็นศูนย์แปดหนึ่งนะคะหนึ่งแปดสองก็หนึ่งแปดหนึ่งมันมันจะเบิ้ลจะหามหรือเปล่าเพราะว่าวันเนี้ยอ่าวันวันหวยออกวันอาทิตย์เนาะ อ่ะเรื่องราวเขาบอกไว้ว่าอ่า ถ้ารู้ได้ยังไงว่ามันแม่นนะคะก็คือว่าผลออกตามฝันเลยนะคะอ่าก็ประมาณนั้นนะคะก็คือว่าผีบอกนะคะแล้ว ก็บอกว่าผล ฉลากกินแบ่งออกมามันก็ออกตามที่ผีบอกเลยแล้วอันนี้เราก็ไม่รู้นะว่ามันมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าแต่ว่าก็เอามาฝากไว้นะคะผีบอกหนคนบอกขึ้นอย่าลืมนะคะอ่ะแล้วคราวเนี้ย เหมือนถ้าอย่างย้อนกลับไปเป็นเลขที่ว่า อ่าที่เด็กฝันเห็นแม่ชีอ่ะบอกหวยว่าอย่าลืมติดแปดหนึ่งอ่าอย่าลืมติดแปดหนึ่งถ้าผีบอกหนคนบอกขึ้นเราก็ไม่รู้ว่าแม่ชีเป็นผีหรือคนเนาะเออเราก็ แปดหนึ่งก็เป็นแปดสองนะคะถ้าเป็นคนก็แปดสองเนาะประมาณนี้แต่ถ้าว่าเป็นผีก็ลดลงหนึ่งแต้มก็เป็นแปดศูนย์ประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็คือว่าจับกันง่ายๆเลยอ่าสำหรับวันนี้จ๋าก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจของจ๋าด้วยนะคะจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจนะคะวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเนาะจับลอตเตอรี่ใบไหนก็ขอให้ได้รางวัลกันทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ